สวัสดีครับ สวัสดีตอนเที่ยงเที่ยงของวันที่ แปด กรกฎาคมนะครับ อ๋อวันนี้เห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อแล้ว โอ้โห เขาบอกอะไรนะ วันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด เจ็ดพัน กับ เจ็ดสิบ ราย ผู้เสียชีวิตต้องต้องแสดงความเสียใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็แสดงความเห็นอกเห็นใจกับทุกคนที่อยู่ในสภาวะที่ ค่อนข้างเคร่งเครียด น่าเป็นห่วง อึดอัดอะไรสภาวะแบบนี้เรียกว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความยากลำบาก ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยมาอยากจะแชร์กันนะครับว่าการที่เราอยู่ในสภาวะแบบนี้ตัวที่เราจะช่วยในการสร้าง สร้าง การก้าวข้ามปัญหาไปได้ก็คือเรื่องของภาวะผู้นำ เพราะว่าภาวะผู้นำคือความสามารถของบุคคลที่จะทำให้เราสามารถที่จะ นำพา ทีมให้ไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการได้ แล้วถ้าตอนนี้ทุกคนไม่ไม่ทำตามผู้นำหรือเราไม่ศรัทธาในผู้นำ นะครับ เราไม่ทำตามเราไม่ศรัทธาในผู้นำเนี่ย ทุกอย่างก็เหนื่อย ทุกอย่างก็แย่ เราก็เลยมาคุยกันว่าอ้าวแล้วอย่างนี้เนี่ยในฐานะที่เป็นผู้บริหารในฐานะที่เป็น ซี อี โอ เราควรจะต้องสร้างภาวะผู้นำของเราอย่างไร เพื่อที่จะทำให้สิ่งที่เราต้องการให้มันเกิดขึ้นนั้นมันเป็นจริงได้ เรื่องนี้มันเป็นศิลปะ แล้วบางคนก็บอกว่าต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่น เอาเป็นว่าผมมีทริคง่ายๆสั้นๆ แต่ ต้องใช้ การฝึกฝนแล้วก็ต้องใช้จิตวิญญาณของผู้นำลงไปอยู่ในนั้น ผมจะใช้เวลาเล่าก็ไม่ยาวนะครับ วันนี้เอาสั้นๆเพื่อให้เกิดความชัดเจนนะครับ สวัสดีครับ ดอกเตอร์ทอย สวัสดีครับผม เมื่อไหร่เราจะมาไลฟ์ด้วยกันนะ เอาละครับ ขออนุญาตเล่าต่อนะว่าผู้นำ นะ คนที่จะมีภาวะผู้นำได้ สิ่งที่จะต้องสร้างในตัวเองอันดับที่หนึ่งเลยคือต้องมีสตินะครับ สติรับรู้อารมณ์และความคิดของตัวเอง นอกจากว่า เราจะ อะไรนะ มี สติรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไร เราต้องรับรู้ด้วยว่าตัวเองกำลังรู้สึกอะไร ตัวเองกำลังคิดอะไรอยู่ แล้วตัวเองกำลังอยากพูดอะไร นะครับ นี่คือประเด็นที่สำคัญของ การที่เราจะเริ่มสร้างอะไรก็แล้วแต่ต้องมีสติเป็นตัวตั้งต้น ทีนี้วิธีการสร้างภาวะผู้นำในสไตล์แบบนารา ง่ายๆ คิดง่ายๆเลยนะครับ การสร้างผู้นำทำได้อยู่สองวิธี วิธีแรกคือใช้พระคุณ วิธีที่สองคือใช้พระเดช พระคุณเป็นยังไง พระคุณก็คือบอกว่าเรา นะครับ เราสร้างความรู้สึก สร้างประโยชน์ สร้างสิ่งดีๆ ให้กับคนอื่นอย่างต่อเนื่องและอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการมอบ ประโยชน์ มอบความคิด มอบความไว้วางใจ มอบแนวทางการดำเนินชีวิต มอบความชัดเจนในการดำเนินชีวิต มอบไอเดีย มอบ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่คนในทีม คนในองค์กร คนที่อยู่ under ของผู้นำ จะสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้น สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ อันนี้เป็นเรื่องแรกเลยนะครับ การสร้างบุญ ตรงนี้ผมเรียกบุญบารมี หรือเรียกว่าพระเดช อโทษ พระคุณ พระคุณ มันเป็นเหมือนกับการ สะสม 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 สะสมไปเรื่อยๆ ว่าเราเนี่ยต้องสร้าง พระคุณสะสม เหมือนใส่กระปุก เรา ค่อยๆเพิ่มบุญบารมีของตัวเองผ่านการสร้างพระคุณกับคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้สึกดีๆ ความจริงใจ การสร้างอารมณ์ที่ดีต่อกัน การให้ความ สุขสมบูรณ์ การให้ เงินทอง อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับ เงินทองเป็นแค่ส่วนหนึ่ง นะฮะ แต่ไม่ใช่ แต่ไม่ใช่ ทั้งหมดที่จะสามารถเอามาสร้างพระคุณได้ ให้ความอบอุ่นใจ ด้วย ชีวิตเราต้องสะสมสะสมไปเรื่อยๆ จนกระทั่งรู้สึกว่าวันหนึ่งบุญบารมีเหล่านี้มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แต่อย่างไรก็แล้วแต่กับคนที่สร้างบุญบารมีเพียงอย่างเดียว โดยที่คนอื่นเวลาเขาทำผิดแล้วบอกอืมให้โอกาสเขาให้อภัยเขา มันสร้างบุญไหมมันสร้างบุญครับ แต่มันจะทำให้คนที่อยู่รอบข้างรู้สึกว่าคนคนนี้กำลังอ่อนแอ ดังนั้นตัวที่จะเอามากระตุกแล้วก็สร้างความเข้มแข็งความยำเกรงบ้างในบางครั้ง วงเล็บว่าบางครั้งนะครับ คือคำว่าพระเดช พระเดชเหมือนกับว่าเราหยิบบุญบารมีที่อยู่ในกระปุกของเราออกไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์เพิ่มขึ้น เช่นการใช้อำนาจที่เรามี การใช้คำสั่ง การใช้ความเด็ดขาด หรือการใช้ความเกรงกลัวความยำเกรง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้น้ำเสียง การใช้คำสั่ง การใช้บทลงโทษ พวกนี้เป็นพระเดชครับ เป็นพระเดชที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นศิลปะว่าในการที่เราจะสร้างภาวะผู้นำเราต้องมีพระคุณเยอะๆ แล้วก็หยิบเอาออกมาใช้บ้าง ในรูปของพระเดชทำไมถึงพูดแบบนี้เขาบอกว่าเงินอ่ะเงินเราคิดถึงเงินนะเราสะสมเงินสะสมเงินสะสมเงินสะสมเยอะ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  จนกระทั่งเรามีเงินล้นฟ้าแต่เราไม่ยอมใช้เลยเงินเหล่านั้นไม่มีประโยชน์ เรามีเงินไปแล้วจริงๆเพื่อเอาไปใช้ให้ก่อให้เกิดกับ ประโยชน์กับชีวิตแต่ถ้าเราต้องการประโยชน์ต่อชีวิตแต่เราไม่มีเงินมันก็ทำไม่ได้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าภาวะของผู้นำเหมือนกับการสะสมกระปุกเงิน เข้าไปเรื่อยๆกระปุกหมูก็ได้ สะสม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 เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนกระทั่งเรามี บารมีมากพอวันที่เราจำเป็นจะต้องใช้ บารมีเหล่านี้ นะครับเราก็หยิบออกไปใช้เราก็จะมีโอกาสได้ใช้ได้มากขึ้นแต่บางคนบอกว่าถ้าเป็นผู้นำเราต้องใช้แต่อำนาจเราใช้แต่คำสั่งเราต้องใช้แต่นู่นนี่นั่นการโวยวายกันตลอดเวลาแต่คุณไม่สร้างพระคุณเลยเกิดอะไรขึ้นครับเหมือนกับคุณควักเนื้อตัวเองไปตลอดก็กระปุกหมูมันเงินมันหมดอ่ะ แล้วใครจะฟังคุณ ใครจะเชื่อ เหมือนบอกว่ามาอยู่แต่ตรงนี้มีแต่เรื่องที่แบบไม่โอเคทุกคนก็หนีหมด ทุกคนก็ไม่โอเคหมดทุกคนก็เอาตัวออกห่างทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยผมใช้ โอกาสตรงนี้มาพูดมาคุยกัน สั้นๆนะครับว่า เวลาที่เราจะสร้างภาวะผู้นำเทคนิคของผมคือสะสมบุญบารมีด้วยพระคุณ เมื่อถึงคราวจำเป็นก็ต้องหยิบพระเดชออกมาใช้บ้างเป็นบางครั้ง และเราก็ควรจะรู้ว่า ใช้ตอนไหนซึ่งมันเป็นศิลปะ พระคุณอย่างเดียวก็เท่ากับอ่อนแอ พระเดชอย่างเดียวก็เท่ากับแข็งกระด้าง ดังนั้นการที่เราจะเป็นผู้นำคือเราต้องอ่อนโยนเพื่อให้เกิดพระคุณแต่ไม่อ่อนแอเพราะรู้จักใช้พระเดชบ้างในบางครั้งจุดที่จำเป็นต้องตัดสินใจก็ต้องตัดสินใจจุดที่จำเป็นต้องแตกหักก็ต้องแตกหักจุดที่รู้ว่ารักษาอย่างไรก็ต้องรักษา ผู้นำต้องรู้จักคำว่าแข็งแกร่ง แต่ไม่แข็งกระด้าง คำว่าแข็งแกร่งคือมีจุดยืนของตัวเองรู้จักการใช้อำนาจอย่างเหมาะสมในแต่ละระดับรู้จักการมอบหมายอำนาจของตัวเองให้คนอื่น และเมื่อถึงเวลาก็ต้องรู้จักการฟาดฟัน ที่เรียกว่าแข็งแกร่งแต่ไม่แข็งกระด้างไม่ใช่ใช้แต่การฟาดฟันใช้แต่อำนาจใช้แต่เสียงดังใช้แต่อารมณ์ใช้แต่ ความแข็งกร้าวออกไปตลอดเวลาสุดท้ายจะไม่มีใครฟังเราแล้วก็ทุกคนก็จะเอาไปนินทาลับหลังกันตลอดเวลา นี่คือเทคนิคการสร้างภาวะผู้นำแบบง่ายๆสไตล์นาราคือการใช้พระเดชกับการใช้พระคุณ ใช้พระคุณให้เยอะๆ พระเดชใช้เมื่อจำเป็นแต่ ต้องใช้ ไม่ใช้ไม่ได้ แล้วภาวะผู้นำของท่าน จะเพิ่มสูงขึ้นมากมาย ท่าน ซี อี โอ ท่านผู้บริหาร ฝึก สร้างศิลปะ ในการเป็นผู้นำด้วยพระเดช และพระคุณ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมติดตามกับคลิปง่ายๆ สั้นๆแบบนี้ ไว้โอกาสหน้า ผมจะมาเล่าให้ฟังว่า การใช้เงิน ในการสร้างคน การมอบหมาย งานและตอบแทนด้วยเงินเพียงเดียว นี่คือความอันตรายอย่างยิ่งของ องค์กร ผู้นำ ไม่ควรใช้เงินในการสร้างคน เพราะนั่นเท่ากับคือการใช้ปีศาจเพราะอะไร เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟัง วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย